เวล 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 อาร์ สาม สองบ้องเข้ามาแล้ว คือโดยปกติแล้ว คลิปรีวิวรถถังเนี่ย ผมมักจะทำช้ากว่ากิจกรรมเสมอ
ก็ไม่ว่างทำอ่ะนะ
แต่เอาล่ะ ได้เวลาแล้วฮะ อาร์ สาม T หนึ่งศูนย์หก FA สัญชาติอิตาลี Matching Rank หก คลาสรถถังเบา ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยหก มิลลิเมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถอยหลัง สามสิบสอง พลรถ สี่ คน reload สิบ วิ ส่วนปืนใหญ่นั้นมีกันอยู่ สองบ้อง กระสุนจะเป็นตามนี้ เอาตามจริงเลยคือ ผมเคยเห็นคลิปไอ้รถคันนี้แบบผ่านๆจาก พี ซี มาบ้าง ทั้งแบบว่าความตัวเล็ก น่ารัก และผมก็รู้สึกว่าผมอวยฮะ
โดยเฉพาะ อาร์ สาม ของดาบูมใช่ไหม
เอ่อเอาตามจริงมันก็ใช่แหละ แต่ผมไม่ใช่เปนะเฮ้ย
แล้วจะว่าไปนะ คันนี้ตีไหมอ่ะ
เอ่อจะพูดไงดีอะสำหรับผมนะ ผมว่าดีอยู่ ทั้งในเรื่องความเร็ว ความคล่องตัว ขนาดตัวของมัน และก็เรื่องปืนที่มีกันอยู่สองกระบอก
แล้วข้อเสียล่ะ
อันนั้นก็ตอบง่ายอยู่ฮะ อย่างแรกคือเกราะข้างบาง ถึงขั้นที่ว่าจุดห้าศูนย์ขึ้นไป สามารถเจาะเกราะมันได้ อย่างที่สองคือเรื่องปืน คือมันดันใช้ เอช อี เอ ที กระสุนที่มีปัญหาเยอะที่สุดในเกม แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหามากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับปัญหาต่อไปอะนะ ก็ด้วยความที่ว่าเป็นกระสุนประเภท เอช อี ใช่ไหม สิ่งที่เจอต่อมาเลยคือกระสุนหนักจนหน่วง ซึ่งก็ปัญหาทั่วไปแหละฮะ
แล้วแถมความแม่นลดลงด้วยนะ
คือมันแทบจะหนักกว่ารถสายอาร์ตี้อ่ะคุณ แถมในมือถืออ่ะเป้าเล็งก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
เลิกสั่นเด้
แต่ปัญหาที่เด่นที่สุดของรถคันนี้ คือเมื่อเรายิงไป ยิงไป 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 และก็ยิงไป กระสุนของเรานั้นจะหมด ซึ่งถ้าเกิดว่าจุดที่คุณยืนอยู่นั้น ไม่ใช่จุดยึด หรือว่าอยู่ใกล้จุดที่ศัตรูยึดไป สิ่งที่คุณทำได้นั้น ไม่รอทีมายึดจุด ก็ reset แม่มเลย
ว้าว
มันก็เลยทำให้รถคันนี้จึงเป็นสายที่เน้นยึดจุดเป็นหลัก รวมถึงการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมด้วย คำถามคือรถคันนี้ดีไหม ผมก็ว่าดีนะ แต่คือแบบผมรู้สึกว่าเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างอะ
เรื่องปืนใช่ไหม
อ่ะก็มันก็ใช่แหละมั้งนะ เพราะฉะนั้นฮะ Tier A สี่สิบสาม T เก้าสิบ คลาสรถถังเบา ติดปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร ความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด ถอยหลัง สิบหก พลรถ สาม คน reload เจ็ดจุดห้า วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ ซึ่งก็ยังดีที่ว่ารถคันนี้ใช้ เอช อี เอ ที เอฟ เอส นั่นก็เลยทำให้ทั้งเรื่องการเจาะเกราะและพลังทำลายค่อนข้างสูงตามคุณภาพกระสุน และก็ด้วยความเป็น เอช อี รถถังเบานี่แบบหมูอยู่แล้ว
อร่อย
แต่ก็อย่าลืมนะว่ากระสุนชนิดนี้เจาะเกราะเป็นเข็มฉีดยา เพราะฉะนั้นเพื่อที่ให้เข็มสามารถทะลุเข้าไปลึกๆ ก็ต้องเล็งจุดที่อ่อนที่สุดเป็นอันดับแรก
ไม่ใช่แบบนี้นะ
ถึงแม้ผมจะบอกว่ากระสุนชนิดนี้ค่าเจาะเกราะสูง แต่คือแบบคันนี้สองร้อยห้าสิบอะคุณ ถ้าไปเจอของจริงนี่แบบสู้ยากอะ แต่ก็นะ มันคือรถถังเบาฮะ จะคาดหวังอะไรกับเรื่องปืนจริงไหม
แต่ว่าคันที่แล้วอ่ะมันก็เบาเหมือนกันนะทำไมปืนแรงอ่ะ
ก็มันแล้วแต่จุดประสงค์ฮะ แค่นั้นแหละ ส่วนเรื่องความเร็ว อันนี้ก็เร็วฮะ ความคล่องตัวอาจจะหน่วงไปนิด ก็ตามภาษายานเกราะอ้วนน่ะนะ
ไอรี่ขี้เกียจว่ะ
ส่วนเรื่องเกราะอันนี้ไม่ต้องคุยฮะ สังกะสีอยู่แล้ว คือมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับผมนะ แต่คือแบบผมก็ชอบอยู่ เออ แล้วก็ลืมไป มันโหลดช้านี่หว่า Tier B ฮะ บี ที อาร์ แปดสิบ เอ สัญชาติโซเวียต คลาสรถถังเบา ติดปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ความเร็ว เก้าสิบหก ถอยหลัง สิบสาม พลรถ สาม คน reload ศูนย์จุดสอง วิ เวลาโหลดกระสุนทั้งหมด สิบสี่ วินาทีสามารถลอยน้ำได้ ซึ่ง อาร์ สาม ก็ทำได้เช่นกัน กระสุนจะเป็นตามนี้
เอาอีกละรถโซเวียตอีกละ
คือใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ฮ่า
เอาตามจริงอะนะ ประเทศที่ครองรถคันนี้อยู่ มันไม่ใช่อิตาลีฮะ แต่มันคือฮังการี คือในช่วง หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ฮังการีได้ซื้อ บี ที อาร์ แปดสิบ จากรัสเซียมาจำนวน ห้าร้อย คัน เพื่อพัฒนากองทัพให้ทันสมัย ซึ่งนั่นแหละคือที่มาของมันนะนะ
แล้วรถตีไหมอ่ะ
คือก็ด้วยความที่ว่ามันติดปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ความสามารถในการเจาะเกราะของมันย่อมน้อยตามไปด้วย เอาไว้ง่ายคือหากคุณอยากล่ารถหนักอ่ะ ตัดทิ้งไปได้เลยฮะ
อย่าหาทำนะเฮ้ย
แต่คร่าวๆคือรถประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วมีไว้ปราบรถเบาโดยเฉพาะ และสามารถต่อต้านอากาศยานได้หากจำเป็นน่ะนะ ซึ่งก็ข้อเสียเดียวเลยฮะ คือปืนมันไม่ได้มีไว้จัดการรถถังโดยตรง
แต่ถ้าอยากทำก็ทำได้แหละนะ
ก็เลือกเอาฮะ C หรือ Tier เอ เอ แซด เอส ยู ห้าสิบเจ็ด สอง เงอพอเหอะ
ใช้กันหลายชาติเลยฮะ
และก็ใช่ฮะ ประเทศที่ครองคือฮังการี ซึ่งสาเหตุที่ฮังการีได้รับมานั้น ก็ด้วยความที่ว่าในตอนนั้นเอง ฮังการีนั้นเป็นสมาชิกของสนธิสัญญาวอร์ซอ
ก็แค่นั้นแหละ
ผมพูดถึงคันนี้เยอะแล้ว เอาเป็นว่าฮะ มันคือรถ เอ เอ ที่ปืนใหญ่แรง
รอบที่สี่เนี่ยไม่ควรแล้วนะ
และก็เผื่อใครไม่สังเกตฮะ มันจะมีอยู่ platoon หนึ่งที่คันแรกกับคันสุดท้ายนั้น ผมได้รีวิวไปแล้วในคลิปนี้ ส่วน ที สี่สี่ ขีดร้อยเป็นสายวิจัยฮะ ก็นั่นแหละพูดถึงไปแล้วอะและเพื่อไม่ให้เขาน้อยใจฮะ ผมก็เลยแถมให้ละกันอะ
อย่าน้อยใจนะ
เอส ยู หนึ่งสองสอง ขีดห้าสี่ Matching Rank หก สัญชาติโซเวียต Class Tank Destroyer ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ความเร็ว ห้าสิบห้า ถอยหลัง แปด พลรถ ห้า คน reload สิบสองจุดสาม วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ จุดเด่นหลักของมันเลยคือ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่โดยปกตินี่จะเป็นปืนล้มช้าง ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากใน tier เดียวกัน ซึ่งนอกจากนั้นมันยังโหลดเร็วอีก ผมจำไม่ได้นะว่า ไอ เอส สอง โหลดเท่าไหร่ แต่ที่แน่นอนคือผมรู้ว่าคันนี้โหลดไวกว่าแน่นอนน่ะ
reload อย่างเร็วเลยฮะ
มาพร้อมกับความเร็วที่ไม่น่าเกลียด และอาวุธลับอย่างปืนกล เค พี วี ที ขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ที่มีพลังทำลายมากพอที่จะลบรถถังเบาคันหนึ่งออกจากเกมได้
ไม่นะ อาสาม
ส่วนข้อเสียน่ะเหรอ เฮ้อ อย่างแรกคือเรื่องเกราะของมัน ก็ด้วยความที่ว่าตัวถังหลักของมันนั้น อิงมาจาก ที ห้าสี่ ซึ่งเกราะหน้ามันค่อนข้างหนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
งั้นก็แสดงว่าคันนั้นต้องหนาสิ
อืมก็ไม่ถูกสักทีเดียวฮะ จริงที่ว่ามันใช้เกราะขนาดเดียวกัน แต่กลับกันมุมลาดเอียงนั้นค่อนข้างน้อยกว่า แถมมันก็ยังมีจุดอ่อนสำคัญที่อยู่ใต้ปืนอีก ยังไม่นับรวมหม้อนะเฮ้ย
ว้าว จุดอ่อนเยอะจังแฮะ
และจุดอ่อนสำคัญสุดคือมันเป็น Tank Destroyer และมันไม่สามารถหมุนป้อมปืนได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครอ้อมหลังมา คุณก็ต้องหันตัวไปยิงมันน่ะนะ ซึ่งจุดอ่อนนี้สามารถแก้ได้ โดยการดักยิงในแนวหลัง หรือการไปเล่นในสถานที่ที่เป็นจุดอับ ที่ศัตรูนั้นเข้าถึงเราได้ยาก
แต่ก็ระวังหน่อยอ่ะนะ
ซึ่งโดยรวมคือถือว่าดีฮะปืนใหญ่ดี แต่เล่นยากอะ tier B เอาละก็จบไปแล้วฮะผมไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละไปแล้วพักจ้า
ฮ่าเหนื่อยแฮะ